กลางป่าที่เคยเขียวสด ต้นไม้กำลังเปลี่ยนเป็นเฉดเหลือง แดง ส้ม เหมือนธรรมชาติกำลังระบายภาพสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่ความเงียบของฤดูหนาว แต่สิ่งที่เรามองว่าสวย อาจไม่ใช่แค่ความงาม ใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสีไม่ได้ทำเพราะอยากโชว์ตัว แต่มันคือสัญญาณบางอย่าง เป็นเหมือนภาษาของต้นไม้ที่บอกว่า ฉันกำลังปิดโรงงานพลังงานของตัวเอง เบื้องหลังสีสันนั้นมีทั้งเคมี ชีววิทยา และยุทธวิธีเอาชีวิตรอดที่น่าทึ่ง ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนสีเพื่อให้เราถ่ายรูปสวยๆ แต่มันกำลังแสดงให้เห็นว่าชีวิตก็มีระบบอัจฉริยะของมันเอง วันนี้เราจะไปดูให้ลึกว่าทำไมต้นไม้ต้องเปลี่ยนสีก่อนจะทิ้งใบ และกลไกอะไรที่ซ่อนอยู่ในความงามนั้น ถ้ามองให้ลึกกว่าความเขียวสดของใบไม้ เราจะพบว่าสีเขียวที่เห็นนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเลย มันคือสัญลักษณ์ของโรงงานพลังงาน ที่ทำงานให้กับทั้งต้นไม้และกับโลกใบนี้ คลอโรฟิลล์คือสารสีเขียวเล็กๆ ที่อยู่ในเซลล์ของใบไม้ หน้าที่ของมันคือดึงพลังงานจากแสงแดด แล้วเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังงานเคมีที่ต้นไม้ใช้ในการมีชีวิต ทุกครั้งที่แสงตกกระทบใบไม้ โฟตอนจากดวงอาทิตย์จะถูกคลอโรฟิลล์ดูดซับไว้ เหมือนสายพานรับแสง แล้วส่งพลังนั้นต่อเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการสังเคราะห์แสง กระบวนการนี้เปลี่ยนน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลายเป็นน้ำตาลและออกซิเจน น้ำตาลกลายเป็นพลังชีวิตให้ต้นไม้ ส่วนออกซิเจนกลายเป็นลมหายใจของเรา เรียกได้ว่าทุกการหายใจของมนุษย์ เริ่มต้นจากใบไม้ที่ทำงานเงียบๆอยู่บนกิ่งไม้ แต่การเป็นโรงงานพลังงานตลอดทั้งปีไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับต้นไม้เลย คลอโรฟิลล์ต้องทำงานกลางแดดจัดทุกวัน รับพลังงานสูงจนเสี่ยงไหม้ตัวเอง ต้นไม้จึงต้องมีระบบซ่อมแซมคลอโรฟิลล์อยู่ตลอดเวลา เหมือนโรงงานที่ต้องบำรุงเครื่องจักรไม่ให้ล้า ทว่าวันหนึ่งในรอบปี เมื่อแสงเริ่มน้อยลง กลางวันสั้นลง และอากาศเย็นลง ต้นไม้จะเริ่มคิดใหม่ เพราะการผลิตพลังงานต่อไปเริ่มไม่คุ้มต้นทุน มันจึงเริ่มสั่งปิดโรงงาน ท่อน้ำและท่ออาหารที่เคยส่งวัตถุดิบขึ้นใบ ค่อยๆปิดลง คลอโรฟิลล์ที่เคยเขียวสดถูกย่อยสลายและไม่ถูกสร้างเพิ่ม นั่นคือเหตุผลว่าสีเขียวจึงค่อยๆจางลง และเมื่อมันหายไป สีอื่นที่เคยถูกกลบไว้ก็เริ่มเผยตัวขึ้นมาแทน การสังเคราะห์แสงหยุดลง แต่สิ่งใหม่กำลังเริ่มต้น เพราะเมื่อคลอโรฟิลล์สลาย เรากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ธรรมชาติจะเปิดเผยความลับอีกชั้นหนึ่งของมัน ความจริงที่ว่า ใบไม้ไม่ได้เปลี่ยนสี แต่มันกำลังเผยสีที่แท้จริงของตัวเอง และนั่นคือเรื่องที่เราจะไปดูต่อในตอนหน้า เมื่อฤดูร้อนค่อยๆถอยไป อุณหภูมิลดลงทีละน้อย และพระอาทิตย์ก็เริ่มรีบกลับบ้านเร็วขึ้นทุกวัน กลางวันสั้นลง หมายถึงพลังงานจากแสงก็ลดลงตาม สำหรับมนุษย์อาจแค่รู้สึกว่าฟ้ามืดเร็ว แต่สำหรับต้นไม้มันคือสัญญาณเตือนว่าฤดูแห่งการอยู่รอดกำลังจะมาถึง ต้นไม้ไม่มีนาฬิกา แต่มีสิ่งที่เรียกว่าเซ็นเซอร์วัดแสงอยู่ในเซลล์ มันรับรู้ได้ว่าแสงเริ่มน้อยลงกว่าปกติ ระบบภายในจึงเริ่มส่งคำสั่งใหม่ ให้เตรียมเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน การเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มจากราก รากลดการส่งน้ำและแร่ธาตุขึ้นสู่ใบ เหมือนโรงงานที่ค่อยๆ ตัดเส้นทางขนส่งวัตถุดิบ เพื่อหยุดสายการผลิต ในเวลาเดียวกัน ผนังบางๆ ระหว่างกิ่งกับใบจะเริ่มสร้างชั้นเซลล์พิเศษขึ้นมา เรียกว่าชั้นแยกใบ มันคือประตูที่ต้นไม้จะใช้ตัดใบออกเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม และในระหว่างนี้ที่ระบบกำลังปลิดตัว คลอโรฟิลล์ที่เคยเป็นหัวใจของการผลิตพลังงาน เริ่มเสื่อมสลายอย่างช้าๆ เหมือนโรงงานที่เคยครึกครื้น ตอนนี้เงียบลง เหลือเพียงแสงแดดยามบ่ายที่ส่องกระทบใบไม้เขียวจางๆ ซึ่งกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นในไม่ช้า แต่ที่น่าสนใจคือ ใบไม้ไม่ได้แค่หยุดทำงานแล้วรอร่วง ในช่วงสั้นๆ ก่อนจะจากกิ่งไป มันยังคงเป็นเวทีของการแสดงครั้งสุดท้าย ที่เต็มไปด้วยสีสันและความหมายทางเคมี ธรรมชาติไม่ได้หยุดเพราะเหนื่อย แต่มันหยุดเพื่อเตรียมการสิ่งที่ใหญ่กว่า เพราะเมื่อระบบสังเคราะห์แสงเริ่มปิด สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้สีเขียวกำลังถูกเปิดเผย สีอื่นๆ เริ่มแทรกขึ้นมาแทนที่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนสีที่เราจะได้เห็นอย่างชัดเจนในตอนต่อไป เมื่อสีเขียวค่อยๆ จางหายไป สิ่งที่เคยซ่อนอยู่ใต้เงาคลอโรฟิลล์ก็เริ่มเผยตัว สีเหลือง สีส้ม สีแดง ค่อยๆ ปรากฏขึ้นบนใบไม้ทีละต้น เหมือนจิตรกรกำลังระบายแสงสุดท้ายของปี หลายคนคิดว่าใบไม้เปลี่ยนสี แต่จริงๆ แล้ว สีเหล่านั้นอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว เพียงแค่เราไม่เห็น ภายใต้คลอโรฟิลล์มีสารสีอีกหลายชนิด หนึ่งในนั้นคือแคโรทีนอยด์ผู้ให้สีเหลืองและส้ม มันเป็นสารที่มีอยู่ในใบไม้ทุกใบตั้งแต่ต้นฤดูร้อน เพียงแต่ถูกกลบด้วยสีเขียวเข้มของคลอโรฟิลล์ เมื่อคลอโรฟิลล์เริ่มสลาย แคโรทีนอยด์ก็เริ่มส่องแสงของตัวเองออกมา สีเหลืองที่เราเห็นจึงไม่ใช่สีใหม่ แต่มันคือสีที่รอเวลาปรากฏ ส่วนสีแดงและม่วงนั้นมาจากอีกสารหนึ่งที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน ต่างจากแคโรทีนอยด์เพราะมันไม่ได้อยู่ในใบไม้ตลอดเวลา แต่ถูกสร้างขึ้นใหม่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตใบ ต้นไม้สร้างแอนโทไซยานินเพื่ออะไร นักวิทยาศาสตร์พบว่ามันช่วยปกป้องใบจากแสงที่แรงเกินไป ลดการสูญเสียน้ำ และช่วยให้ต้นไม้ดึงสารอาหารกลับไปเก็บที่กิ่งและรากได้มากขึ้น บางชนิดยังช่วยไล่แมลงหรือศัตรูพืชที่มักจะมาช่วงใบเริ่มอ่อนแอ เรียกได้ว่าสีแดงไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อความงาม แต่มันคือกลยุทธ์เอาชีวิตรอดของธรรมชาติ ในแง่เคมีมันคือช่วงที่สารคลอโรฟิลล์กำลังแตกตัว โปรตีนและแมกนีเซียมที่เคยช่วยดูดซับแสงถูกแยกกลับเข้าสู่ต้น เป็นกระบวนการรีไซเคิลระดับเซลล์ ไม่มีส่วนไหนสูญเปล่า ทุกสิ่งถูกออกแบบให้หมุนเวียนได้อย่างแม่นยำ สีเหลืองจึงมาจากสิ่งที่เหลืออยู่ ส่วนสีแดงมาจากสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ สองสิ่งนี้รวมกันกลายเป็นภาพของฤดูใบไม้ร่วงที่เราคุ้นตา และหากมองในมุมธรรมชาติ นี่คือช่วงเวลาสั้นๆ ที่ใบไม้ยังคงทำงานอย่างหนัก ไม่ใช่เพราะอยากสวย แต่เพราะกำลังปกป้องชีวิตของทั้งต้น เมื่อเราเห็นใบไม้แดงๆบนกิ่งไม้ แท้จริงแล้วมันกำลังทำงานสุดท้าย ก่อนจะถูกปล่อยให้ร่วงลงสู่พื้นอย่างสงบ แต่เรื่องราวยังไม่จบตรงนั้น เพราะการที่ต้นไม้สร้างสีใหม่ขึ้นมา ไม่ใช่แค่เรื่องของเคมี แต่มันยังสะท้อนถึงแผนการอยู่รอดที่ซับซ้อนกว่านั้น แผนที่ธรรมชาติออกแบบไว้เพื่อเตรียมรับมือกับความหนาวที่กำลังจะมา และเราจะไปดูแผนลับของใบไม้กันในตอนหน้า ใบไม้เปลี่ยนสีของต้นไม้ นี่คือช่วงเวลาแห่งกลยุทธ์ เพราะการเปลี่ยนสีไม่ใช่การประดับโลก แต่มันคือแผนการเอาชีวิตรอดที่ผ่านการคัดเลือกจากธรรมชาติมาหลายล้านปี เริ่มจากสีแดง สีที่หลายคนชอบที่สุด ต้นไม้ไม่ได้สร้างมันเพื่อให้เราถ่ายรูป แต่เพื่อปกป้องตัวเองจากแสงแดดที่ยังแรงเกินไปในบางวัน สีแดงจากแอนโทไซยานินทำหน้าที่เหมือนโล่ มันช่วยลดพลังงานแสงที่เข้าสู่ใบ เพื่อป้องกันไม่ให้ใบไม้ได้รับแสงมากเกินไปในช่วงที่ระบบผลิตพลังงานกำลังจะปิดตัว และนอกจากจะเป็นเกราะกำบังแสง สารสีแดงนี้ยังมีบทบาทเหมือนสัญญาณเตือน ต้นไม้บางชนิด เช่นเมเปิลหรือแอปเปิลป่า สร้างสีแดงสดเพื่อเตือนแมลงว่าอย่าเข้าใกล้ เพราะใบเหล่านี้มีสารเคมีป้องกันแมลงอยู่แล้ว แมลงบางชนิดจดจำสีแดงได้ว่าเป็นสัญญาณของรสไม่ดี จึงบินหนีไปหาต้นอื่นแทน ธรรมชาติจึงใช้สีเป็นภาษาป้องกันตัวแบบง่ายๆ แต่ได้ผล ในอีกด้านหนึ่ง สีแดงยังช่วยให้ต้นไม้ดึงคืนสารอาหารจากใบกลับสู่ลำต้นได้ดีขึ้น เหมือนการเก็บสต็อกอาหารเข้าคลังก่อนฤดูหนาวจะมา สารแอนโทไซยานินช่วยให้กระบวนการนี้เกิดได้เร็วขึ้น ลดการสูญเสียไนโตรเจนและฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญสำหรับการแตกใบไม้ใหม่ในฤดูใบไม้ผลิ สีเหลืองก็มีหน้าที่ของมันเช่นกัน แคโรทีนอยด์ที่ให้สีเหลืองส้ม ช่วยคุมระดับพลังงานแสงไม่ให้เกิดความร้อนสะสมในใบ เหมือนการใส่ฟิล์มกันรังสีไว้รอบเซลล์ เพื่อยืดเวลาให้ต้นไม้ดึงทรัพยากรกลับไปเก็บได้จนถึงวินาทีสุดท้าย มองเผินๆ สีใบไม้เหมือนเป็นภาพสวยงามของการสิ้นสุด แต่ในเชิงชีววิทยา นี่คือการบริหารทรัพยากรครั้งสุดท้ายของต้นไม้ ทุกสีมีหน้าที่ของตัวเอง ทุกการเปลี่ยนมีเหตุผลเบื้องหลัง และทุกใบที่ร่วงล้วนเป็นส่วนหนึ่งของระบบหมุนเวียนชีวิต เพราะเมื่อใบไม้ร่วงลงสู่พื้น มันไม่ได้จบเพียงเท่านั้น ใบที่ย่อยสลายจะกลายเป็นปุ๋ย คืนแร่ธาตุให้ดิน เหมือนการส่งต่อพลังงานกลับไปยังระบบใหญ่ นี่แหละคือสิ่งที่ธรรมชาติทำได้ดีกว่ามนุษย์ทุกยุค ใช้ความงามเพื่อซ่อนกลไก และใช้การสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณมองใบไม้สีแดงหรือเหลือง ลองคิดใหม่ มันไม่ได้เปลี่ยนสีเพื่อให้เราชื่นชม แต่มันกำลังทำงานอย่างสุดท้ายเพื่อให้ชีวิตทั้งระบบดำเนินต่อไป และในตอนหน้าเราจะไปดูว่าหลังจากใบไม้ร่วงลงพื้นแล้ว ธรรมชาติยังคงมีแผนต่อเนื่องที่ทำให้ทุกสิ่งไม่สูญเปล่าเลยแม้แต่น้อย
บนพื้นดินที่ปกคลุมด้วยใบไม้หลากสี คือภาพสุดท้ายของฤดูที่กำลังจะผ่านไป แต่สำหรับธรรมชาตินี่ไม่ใช่จุดจบ มันคือการส่งต่อพลัง ใบไม้ที่ร่วงลงมาจะค่อยๆ ย่อยสลายเป็นธาตุอาหาร คืนกลับสู่ดิน แร่ธาตุที่เคยไหลเวียนในก้านและเส้นใบ จะถูกดึงกลับไปใช้ในวงจรใหม่ของชีวิต สิ่งที่ตาเรามองเห็นว่าตาย แท้จริงคือการเปลี่ยนรูปของพลังงาน ไม่มีอะไรสูญหาย มีแต่การเปลี่ยนสถานะจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง ต้นไม้ไม่ได้เศร้าเวลาใบไม้ร่วง มันเพียงแค่รู้ว่าถึงเวลาที่ต้องพัก เพื่อรอวันที่แสงกลับมาอีกครั้ง และเมื่อฤดูใบไม้ผลิหวนคืน สารอาหารที่ใบไม้เคยทิ้งไว้ในดิน ก็จะถูกดูดกลับขึ้นสู่กิ่งก้าน กลายเป็นใบใหม่ วงจรเดิมเริ่มต้นอีกครั้ง เรามักมองการเปลี่ยนสีของใบไม้ว่าเป็นความงามก่อนสิ้นสุด แต่แท้จริงแล้วมันคือความงามของการเริ่มต้นใหม่ คือบทเรียนของธรรมชาติที่เตือนเราว่า บางครั้งการยอมปล่อยวางก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความเข้มแข็ง เพราะแม้แต่ต้นไม้ยังรู้จักเวลาที่ต้องหยุด เพื่อจะได้เติบโตอีกครั้งอย่างงดงามกว่าเดิม และนั่นคือกลไกอันชาญฉลาดของธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในสิ่งเรียบง่ายอย่างใบไม้ที่เปลี่ยนสี ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ธรรมชาติยังมีเรื่องให้เราประหลาดใจอีกมาก และผมเชื่อว่าความสงสัยเล็กๆ นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจโลกใบนี้ให้ลึกขึ้น อยากให้ผมเล่าปรากฏการณ์อะไรต่อ คอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมจะไปค้นคำตอบมาเล่าให้ฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของเรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ